สอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ท่านผู้ชมนะคะ วันนี้แม่กวางและน้อง
แก้มใส
วันนี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาชมลานสเก็ตน้ำแข็งนะคะ ที่โรงเรียนชีลาฟอสประเทศสวีเดนกันนะคะ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นลีลาของน้องแก้มใสตัวน้อยนะคะ ปีนี้เก่งขึ้นเยอะเลยนะคะ ปีที่แล้วยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ปีนี้เริ่มกล้ามากขึ้นนะคะ ลูกเล่นเยอะขึ้น อีกหน่อยก็คงเก่งกว่าแม่แล้วนะคะ แม่ก็ยังคานกระดึบกระดึบอยู่เลย เพราะว่ากลัวล้มค่ะ พอล้มแล้วลุกไม่ขึ้นนะคะ ถ้าวันไหนป๊าป๊าเขาไม่มาด้วยนี่คือลุกไม่ขึ้นแน่นอนนะคะ เพราะว่าถ้าป๊าป๊ามาด้วยป๊าป๊าจะมาช่วยยกแม่เวลาล้มนะคะ สนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะ
สนุกมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ อากาศกำลังดีเลยประมาณศูนย์องศาไม่หนาวมากนะคะ ถือว่าใช้ได้แล้วก็เมื่อคืนนี้หิมะเพิ่งตกนะคะ ยังมีหิมะนะคะ ปกคลุมอยู่ที่ลานสเก็ตน้ำแข็งของเรา ปกติแล้วที่นี่นะคะ เวลาหน้าหนาวที่สวีเดนเนี่ย แม่กวางอยู่ที่เมืองชิลาฟอสนะคะ ก็จะติดลบนะคะ ถึง สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ องศา ยี่สิบห้า ก็เคยมีนะคะ แต่ก็แค่บางวันไม่ใช่แค่ ไม่ใช่ทุกวัน แต่ว่าช่วงนี้ถือว่าโอเค เพราะว่าหิมะตกแต่ว่าไม่หนาวมาก อยู่ข้างนอกแล้วเวลาเล่นสเก็ตเนี่ยมันก็คือไม่หนาวเท้าไม่หนาวมือมากนะคะ แล้วแก้แก้ม แก้มเนี่ย ถ้าเวลาติดลบมากๆเนี่ย ที่ใบหน้าเนี่ยแก้มก็คือจะเจ็บพอสมควร หน้าหนาวสาวแก้มแตกนะคะ ส่วนด้านหลัง ที่ตึกสีส้มๆ อันนี้จะเป็นโรงเรียนชิลาฟอสนะคะ เป็นโรงเรียนที่น้องแก้มใสมาเป็นประจำ แต่ว่าตอนนี้อยู่ในช่วงปิดเทอมภาคฤดูหนาวนะคะ ที่นี่ก็จะปิดเทอมประมาณสองครั้งนะคะ ครั้งแรกก็คือปิดเทอมใหญ่ช่วงเดือนมิถุนาถึงกลางเดือนสิงหา แล้วก็ปิดเทอม อันนั้นเขาเรียกว่าปิดเทอมภาคฤดูร้อน อันนี้คือปิดเทอมภาคฤดูฤดูหนาวก็คือจะประมาณก่อนคริสต์มาสนะคะ แล้วก็ยาวไปถึงประมาณวันที่สิบสอง มกราก็คือจะเริ่มเปิดภาคเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ปกติแล้วที่เนี่ย ลานสเก็ตน้ำแข็งแห่งนี้ก็คือจะเป็นเหมือนลานสนามฟุตบอลนะนะคะ ถ้าเป็นหน้าร้อน แต่ว่าหน้าหนาวนี่ก็คือเขาเอาน้ำมาราดนะคะ เพื่อที่ มันจะได้เป็นน้ำแข็งนะคะ เพื่อให้เด็กๆนะคะ ได้มีกิจกรรมทำในเวลาหน้าหนาวนะคะ ขนาดความกว้างของลานสเก็ตน้ำแข็งก็กำลังดีนะคะ เหนื่อยแล้วเหรอคะ
เหนื่อย
เหนื่อยแล้วลูกเหนื่อยนะคะ ก็เล่นมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ แม่ก็ได้ทำการกวาดไปครึ่งสนามแล้ว แล้วก็ลานน้ำแข็งลานสเก็ตน้ำแข็งแห่งนี้นะคะ ก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ก็คือใครสะดวกมาตอนไหนก็มานะคะ แต่ว่าตอนที่เรามาน่ะ มันประมาณสามโมงครึ่ง ก็คือมืดแล้ว แต่ว่าไฟเขายังไม่เปิด คิดว่าเขาน่าจะตั้งเวลาไว้นะคะ แล้วก็เราก็มาเล่นกันแบบมืดๆอยู่พักหนึ่ง แล้วก็แม่ก็เลยทำการกวาดสนามไปเนี่ย แล้วก็เลยลองไปเปิดไฟอีกทีนะคะ ตอนสี่โมงสิบห้าปรากฏว่าไฟติดนะคะ เขาคงตั้งเวลาไว้หลังสี่โมงนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะก็พามาชมสนามสเก็ตน้ำแข็งนะคะ ที่โรงเรียนชิลาฟอสนะคะ ประเทศสวีเดน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่กวางและน้องแก้มใสนะคะ ต้องขอจบคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้แม่กวางและน้องแก้ม เพื่อเป็นกำลังใจให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย